ครับคู่ของเราเกมเริ่มแล้วครับเป็นทางฝั่งชางไห่ครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ มาชางไห่ ทางซ้ายลุยมาจากหลังบ้านเลยครับมาคนเดียวลูกนี้แล้วยัดเลยครับโอ้โห มาจากไหนไม่รู้ครับแต่ที่รู้มาทำประตูแล้วครับยิงสวยซะด้วยครับ เอียงขวาแล้วปั่นเสียบเสาเข้าไปเลย โหดตั้งแต่กระชากมา ของเซียวหลินให้มา สีจี้หลิง จานจึงเซียนเปิดมาเอา เหมือนพักให้เพื่อนนะครับแต่ตามยิงได้หรือเปล่าครับโอกาสตรงนี้ล็อกไปล็อกมาวนซ้ายวนขวาแล้วยิงโอ้โห มาเข้าตรงนี้ครับมายิงฝ่าแนวรับเข้าไปครับเบอร์60ครับ กองหลังยืนกัน2คนก็เอามาอยู่นะครับ ยืนบังให้ผู้รักษาประตูแล้วครับแต่ว่าก็ยิงฝ่าเข้าไปได้ครับ 2-0 ครับมาต่อเนื่องเลยครับประตูครับ อีกสนามหนึ่งก็ยังไม่มีประตูนะครับ เอาได้ลุยบ้างครับทางด้านซูเปอร์สตาร์ โอ้โห ด้านไกลนี่เพื่อนขยับให้ครับแต่ว่าเลือกเลนสั้นแล้วดูตรงนี้พื้นที่มีเพียบเลยครับสุนเหลินชานทางขวาแล้วปาดโอ้โหไม่ปาดครับเลือกยิงเองเลยครับเป็น 3-0 ครับนาที 18โอ้แล้วยืนผิดตำแหน่งไปเยอะเลยนะครับเมนยู โอ้แกมาบังเสาแรกหมดเลยครับเปิดพื้นที่เสาสองแบบนี้ก็ ไม่มีปัญหาครับเต็มพื้นที่เลยครับเนี่ยเปิดมาก็โดนดักเหมือนเดิมครับส่วนเหลินชานโขกมาเอาหลุดเลยหรือเปล่าครับตรงนี้ กระชากมาเองครับวนมาแล้วหน้าเขตโทษมีตัวเก็บตกก็ไม่เหลือครับโอ้โหวิ่งมาซัดด้วยซ้ายครับตัวเก่งเลยครับ ยิงซ้ำกันเลยครับ <coughs> เลียงหน้าเข้ามาทำประตูครับโอ้โหตรงนี้ วิ่งมากระแทกด้วยซ้ายครับหน้ากรอบเขตโทษครับ18หลาพอดี เซฟด้วยสายตาละครับเมนยู อีกหนึ่งข่าวครับ อีกหนึ่งสนามทาข้ามออกนำมาแล้วนะครับ โอ้โหเนี่ยครับ บอลกระดอนเป็นใจด้วยครับพักมาตรงนี้ก็ ยิงหักข้อเข้าไปตามมาเล่นนะครับยังไม่ออกด้วยคืนกลับมา แต่ว่าก็ไม่ทันแล้วล่ะครับทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้ครับก็เป็นทางด้าน Shanghai Lucky Star ครับออกนำทางด้าน Superstar FC อยู่5-0ครับก็เลี้ยงหน้ายิงกันมาเลยครับ ครับก็ต้อนรับทุกท่านกลับมาเหมือนเดิมนะครับอีก25นาทีครับคู่นี้ครับก็เป็นทีมจาก ทางฝั่งจีนครับ Shanghai Lucky Star ออกนำตัวแทนจากสปป.ลาวครับ Superstar FC อยู่5-0นะครับครึ่งหลังที่บอลเป็น ถังเย่ครับ เลือกปั่นมาเลยครับโอ้โหเซฟแล้วโดนซ้ำได้ครับโอ้โหไม่ล้ำหน้าด้วย 6-0 เลยครับ จังหวะ กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาครับ จากลูกฟรีคิก ก็พยายามจะ ปัดทิ้งออกมาแล้วครับแต่ว่ามันไม่พ้นอันตรายครับ ให้มาทางขวาเล็งแล้วหยอดมาเสาแรกโอ้โหจ่อๆแบบนี้ไม่เหลือครับเอาจนได้ครับถังเย่ครับ ช่างไห่ครับแล้วเปิดแม่นนะครับเปิดโค้งหนีแนวรับมา2คนครับก่อนที่จะมา ตกใส่เท้าของถังเย่ครับ กระแทกเข้า เอาละครับเปิดโค้งมาแล้วโขกจ่อๆครับโอ้โห แฮตทริกครับ โอ้โหเนี่ยครับยืนสูงอยู่คนเดียวเลยครับแล้วเปิดมา ดีด้วยครับแล้วมันจ่อขนาดนี้ ไม่ยากครับโขกเข้าไปเลยครับเกือบจะเซฟได้เหมือนกันนะครับ ประตูของ ครับเตะมุมเปิดโค้งมาแล้วโขกจ่อๆเหมือนเดิมครับโอ้โห9-0ครับนาทีที่39ครับ โอ้โหแล้วเปิดสูตรนี้ครับกดดันได้ดีเลย เปิดมาจุดเกรงใจพอดีครับ จุดตกตรงนั้นระหว่างผู้รักษาประตูกับกองหลังนะครับ ยิงได้ไม่ท่าพ่ายไป เกือบสร้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับตัวแทนจากจีน เอาแล้วฟรีคิกตรงนี้เปิดมาไม่ล้ำหน้านะครับแล้วยิงเลยครับโอ้โหมาแล้วครับประตูที่10ครับ จากลูกฟรีคิกครับเปิดมา แล้วมีตัว ห้อยท้ายไว้ครับเนี่ยครับตัวสุดท้าย ก็ทำให้3ผู้เล่นของช่างไห่ไม่ล้ำหน้าเลยนะครับ ลูกนี้ ทีมช่างไห่เลยครับแล้วก็คู่นี้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ50 นาที ช่างไห่ก็เอาชนะ Superstar FC ไปได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่อะครับ10-0นะครับเกมนี้มีแฮตทริกด้วยครับ เป็นกองหลังครับของช่างไห่
MikasaU14 International Youth Cup 2025 สนับสนุนโดย